สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ พบกับพี่นกอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่บ้านล้านอาชีพค่ะ วันนี้พี่นกจะมาสาธิตการทำกาวเคลือบมะลิให้ดูนะคะ ของพี่นกส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ กาว TOA นะคะ ที่มันจะเป็นรุ่น 22S นะคะ ตัวนี้หรือที่เป็นกาวลาเท็กซ์ทั่วๆไปที่เราใช้กันในงานกระดาษ นะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป ส่วนตัวนี้นะคะเรียกว่า silicone oil ค่ะ silicone oil มีหลายยี่ห้อนะคะ แต่ตัวที่พี่นกใช้ในวันนี้จะเป็นของยี่ห้อแมทเวลนะคะ สั่งซื้อได้ตามเพจของบริษัทเขาหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ลองโทรไปสอบถามดูตามเบอร์นี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่พี่นกใช้เห็นไหมคะ ที่พี่นกชี้ให้ดูคือ1000 CS ตัวนี้เป็นความเข้มข้น ของ silicone oil นะคะ ตัวถัดไปค่ะที่พี่นกใช้นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นค่ะ กลิ่นมะลิ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยี่ห้อฮุงฮวดนะคะ อันนี้พี่นกสั่งมาจากคุณโอ นะคะ หรือว่าจะสั่งตรงกับทางฮุงฮวดเลยก็ได้นะคะ ลอง search ใน Google ดูนะคะ ร้านฮุงฮวดค่ะ ตัวถัดไปค่ะ นอกจากกาวแล้วกลิ่นแล้ว เราก็จะมีสีนะคะ สีที่พี่นกใช้ค่ะ เป็นสีเหลืองไข่ของวินเนอร์ค่ะ ตัวนี้เป็นสีผสมอาหารแบบน้ำนะคะ ถ้าใครมีแบบผงก็ใช้ได้นะคะ ผสมน้ำก่อนก็ได้แล้วค่อยเอามาใช้นะคะ ผสมน้ำนิดหน่อย ให้มันเป็นน้ำแล้วค่อยมาหยดใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผงเลยเนี่ย มันจะ แตกตัวยากนิดนึง อันนี้เป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะ สองสีนี้นะคะ สีเขียวแอปเปิลกับสีเหลืองไข่ พอมันผสมกันออกมาแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองนวลๆนะคะ มันจะไม่ออกเขียวไปซะทีเดียว ไม่ออกเหลืองซะทีเดียวนะคะ มันจะคล้ายๆกลีบของ กลีบดอกรัก หรือไม่ก็เป็นสีเขียวของดอกมะลิอ่อนๆค่ะ วิธีการใช้ของพี่นกก็คือถ้าใช้สีเขียวแอปเปิลก็คือใช้พู่กันหยดนะคะ 2 หยด แล้วก็สีเหลืองไข่ 1 หยดนะคะ ส่วนกลิ่นพี่นกใช้วิธีการที่เอาเข็มอะค่ะ เจาะรูตรงฝา เห็นไหมคะ พี่นกจะเจาะรู ให้เป็นรูทีๆ แล้วก็เขย่าสัก3ทีลงไปในกาวของเราค่ะ เราก็จะได้กลิ่นมะลิที่หอมแล้วค่ะ ไม่หอมมากจนเกินไปทำจนฉุนนะคะ ใช้ปริมาณแค่นี้ก็พอ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบปริมาณไหนก็ลองดูนะคะ มากน้อยแล้วแต่ชอบเลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อันนี้ ค่ะ อันนี้พี่นกก็ถ้าเป็นกาวถ้วยนี้พี่นกจะผสมออกมาสีค่อนข้างจะเขียวนิดนึง แต่ดูในรูปเหมือนไม่เขียวนะคะ ส่วนตัวขวามือที่กำลังเปิดอยู่เนี่ยค่ะ จะออกขาวกว่า เดี๋ยวดูมุมนี้ อันนี้ขวามือจะขาวกว่า ส่วนซ้ายมือจะออกเขียวกว่านะคะ อันนี้พี่นกใช้ในงานของลูกค้าต่างลูกค้ากันต่างคนกันนะคะ ความชอบท่านไม่เหมือนกัน ท่านก็เลยสั่งมาให้ทำสีนี้ สีนี้พี่นกก็ต้องทำตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่นกจะมา คนกาวให้ดู ว่ากาวที่พี่นกผสมแล้วอะค่ะ มันจะมีลักษณะเนื้อกาวเป็นแบบไหน เพราะบางคนชอบถามว่าเอาข้นมากข้นน้อยขนาดไหนพี่นกมันถึงจะดีนะคะ ของพี่นกก็ใช้ ลักษณะของเนื้อกาวเมื่อผสมแล้วอะค่ะ มันจะคล้ายนมข้นค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะไม่เหลวจนเกินไปแล้วก็ไม่ข้นจนขนาดทายากจนเกินไปนะคะ ถามว่ากาวของพี่นกผสมน้ำไหม มีน้ำนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ มีไม่เยอะ ใส่ไปเพียงแค่ไม่ให้กาวมันหนืดจนเกินไปนะคะ แต่ว่าปริมาณเนี่ยบอกไม่ได้ เพราะว่าพี่นกก็ไม่เคยตวงน้ำเหมือนกันว่าสักเท่าไหร่ แต่ว่าใช้ไม่เยอะค่ะ อาจจะใช้สัก5 ซีซี 10 ซีซี แค่นั้นก็ไม่ให้กาวข้นนะคะ อันนี้เป็นซิลิโคนออยล์ที่พี่นกจะมาแนะนำค่ะ 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง เพื่อนๆดูตรงเลขที่พี่นกขีดเส้นใต้ 1000 CS กับ 100 CS เห็นไหมคะ 2 ตัวนี้เป็นซิลิโคนออยล์เหมือนกัน ให้ความเงากับดอกไม้ของเราเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น 1,000 เนี่ยความเข้มข้นมันก็จะสูง 100 มันก็จะลดหลั่นกันลงมานะคะ มันจะทำให้กาวเราไม่หนืด ความหนืดยิ่งตัวเลขเยอะความหนืดก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้ให้เหมาะสมกับงานของตัวเอง แล้วก็ความต้องการของตัวเองนะคะ ซิลิโคนออยล์มันก็จะมี 100 350 50 แล้วก็ 1,000 นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นกาวน้ำ เพื่อนๆบางคนเขาก็จะใช้ในการผสมกาวของเขาเหมือนกัน แต่พี่นกไม่ใช้นะคะ อันนี้พี่นกเอาตัวอย่างกาวน้ำมาให้ดูเฉยๆ อันนี้ของพี่นกเอาไว้สำหรับ ร้อยมาลัย เอาไว้สำหรับทำงานผ้านะคะ พี่นกจะไม่ใช้นะคะ ไม่ใช้ในงานดอกมะลิของพี่นกเลย อีกตัวหนึ่งที่พี่นกไม่ใช้แล้วคนอื่นใช้นะคะ ก็คือกลีเซอรีนบอแรก บางคนก็จะใช้กลีเซอรีนธรรมดาเพื่อเพิ่มความเงา กลีเซอรีนบอแรกกับกลีเซอรีนธรรมดาไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆดูดีๆนะคะ ตัวกลีเซอรีนบอแรกเนี่ยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆใส่ลงไปในกาวนะคะ กาวมันจะเกิดการเป็นก้อนๆนะคะ ทาลำบากมาก บางคนก็จะถามว่าแล้วพู่กันพี่นกใช้พู่กันแบบไหน อันนี้คือพู่กันที่พี่นกใช้งานจริงนะคะ พี่นกเอามาให้ดู เราควรเลือก พู่กันที่ค่อนข้าง มีคุณภาพหน่อยนะคะ อันนี้สีเหลืองสีเหลืองอ่อนอันนี้พี่นกใช้สง่านะคะ ส่วนตัวนี้พี่นกอ่านว่า อะไรอะ เซไกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ส่วนตัวกากเพชรนั่นก็จะเป็นแต่งหน้า แล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเป็นเรเนซองส์ถ้าอ่านไม่ผิดถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เราเลือกที่ขนนิ่มๆนะคะ แล้วการทาของเราเนี่ยก็จะสวยงาม อันนี้ใช้จนปลายมันงอหมดแล้วนะคะ อันนี้คือตัวที่พี่นกใช้ประจำของสง่า พี่นกใช้อยู่ที่เบอร์10เบอร์11นะคะ ก่อนทาเราก็คนกาวของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มทาให้ดูสักหนึ่งดอก คนกาวเผื่อว่ามันมีน้ำมีซิลิโคนออยล์มีกาวที่ยังไม่เข้ากันนะคะคนให้เข้ากันแล้วก็พี่นกก็จุ่มไปเลยค่ะ จุ่มเลย เอาดอกมะลิของเราจุ่มลงไปแล้วก็ใช้พู่กันปาดค่ะ ปาดตั้งแต่ก้านลงมาที่คอดอกมาถึงปลายดอกนะคะ พอมันทั่วแล้วเราก็ ปาดกาวออก เห็นไหมคะ ภาพอาจจะยิ่งปาดยิ่งสูงนะคะพอดีมัวแต่มองที่ดอกไม่ได้มองที่จอ ค่ะ แล้วมันก็จะหลงเหลือกาวของพี่นกนะคะจะหลงเหลือกาวอยู่ที่ดอกพี่นกจะไม่ได้ปาดกาวออกจนเกลี้ยงเลยนะคะจนเห็นเนื้อกระดาษไหมนะคะเพราะว่าถ้าเราปาดจนเกลี้ยงขนาดนั้นน่ะ มันจะทำให้กาวเรา ซึมลงไปในกระดาษจนมากเกินไปแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าทาแล้วมันความเงามันก็จะน้อยลงแล้วก็เนื้อกาวมันจะซึมลงไปในกระดาษนะคะพี่นกก็เลยปล่อยให้กาวมันอยู่บนกระดาษบ้าง นะคะจะไม่ปาดจนเกลี้ยงเลยอันนี้คือเทคนิคของพี่นกนะคะที่เพื่อนๆชอบถามว่าเอ้าทำไมดอกพี่นกมันถึงดูมันวาววิบวับนะคะพี่นกก็ใช้วิธีนี้ทีนี้ปัญหาของพี่นกที่เวลาทำแล้วมักจะเกิดขึ้นก็คือเมื่อเราปาดกาวออกไม่เกลี้ยงมันก็จะเกิดการหยดของกาวนะคะแต่ไม่ต้องกังวลค่ะปล่อยให้มันหยดไปเลยค่ะถ้าใครทารอบแรกเดี๋ยวพี่นกจะมาบอกว่าจะทำอย่างไรนะคะ ปล่อยให้มันแห้งไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรทีนี้พี่นกอะค่ะเวลาทำงานจริงๆพี่นกไม่ได้ทาแค่ดอกเดียวพี่นกจะทำทีละ5ดอก6ดอกอยู่ที่ขนาดของดอกด้วยถ้าเกิดว่าดอกเล็กมากๆอาจจะถึง7ดอก8ดอกในครั้งเดียวได้นะคะอยู่ที่มืออยู่ที่นิ้วด้วยนะคะนิ้วใครใหญ่นิ้วใครเล็ก ความสามารถอาจจะค่อยๆหมุนทีละ2ดอก3ดอกแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมุนไม่ได้แล้ว นะคะพี่นกก็จะจุ่มอย่างนี้เลย จุ่มอย่างนี้แล้วพี่นกก็จะใช้พู่กันปาดกาวออก อันนี้พี่นกทาช้าๆให้ดูนะคะ ปาดกาวออกจนไม่มีกาวส่วนเกินเหลือไว้พอแค่กาวมันเคลือบพอสวยอะค่ะ แล้วก็ปล่อยมันไปเลยของพี่นกจะไม่สนใจว่ามันจะหยดลงมาที่ก้านหรือเปล่านะคะ เวลาปาดก็จะเหลือกาวติดดอกไว้ด้วยนะคะ ไม่ปาดจนเกลี้ยงไม่ปาดจนเห็นเนื้อกระดาษนะคะ อันนี้คือเทคนิคของพี่นกเลยไม่ปาดจนเห็นเนื้อกระดาษ แล้วการที่เราใช้พู่กันนะคะจะทำให้คอดอกเราสวยเดี๋ยวพี่นกจะมาใช้ อะไรนะพัฟแต่งหน้าทำให้ดูแต่พี่นกก็ไม่แน่ใจว่าวิธีการใช้พัฟแต่งหน้าของพี่นกจะถูกหรือเปล่าเพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยพี่นกไม่ค่อยได้ใช้พัฟแต่งหน้าทำงานมะลิสักเท่าไหร่นะคะแต่จะลองเอามาทำให้ดูว่าคอดอกมันอาจจะไม่สวยเท่ากับใช้พู่กันนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดด้วยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ย ใช้พัฟแต่งหน้าอาจจะออกมาดีก็ได้ อยู่ที่ว่าใครถนัดแบบไหนมากกว่ากันนะคะ เห็นไหมคะกาวพี่นกเนี่ยจะไม่ปาดจนเห็นกระดาษนะคะ จะทิ้งให้มีเนื้อกาวติดไว้ที่ดอก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ ว่ารอยพู่กันมันจะอยู่บนดอกเรา เดี๋ยวพอกาวมันเริ่มหมาดรอยพู่กันจะหายไปนะคะ แล้วมันจะทิ้งความเงาไว้ที่ดอกเห็นไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย กล้องพี่นกอาจจะไม่ค่อยชัด นะคะ มันจะทำให้ดอกเราเรียบเนียนสวย นะคะ อันนี้พี่นกลองใช้เป็นพัฟนะคะ พี่นกก็ไม่ถนัดนะ อันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าพี่นกไม่ถนัดเลยกับพัฟเนี่ย แล้วพี่นกว่าพัฟเนี่ยมันทำได้ทีละดอกอะ่ะ ซึ่งพี่นกคิดว่ามันช้าสำหรับพี่นกอ่ะมันไม่ทันใจ พี่นกก็เลยใช้เป็นพู่กันดีกว่านะคะ แต่ถ้าใครที่ใช้พัฟแล้วดอกออกมาสวย ก็ใช้ต่อนะคะ มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะ เนี่ยอันเนี้ยความยากของพี่นกตรงที่ใช้พัฟเนี่ยพี่นกว่าตรงก้านกับคอดอกอ่ะพี่นกจะปาดไม่เสมอเห็นไหมคะ มันจะปาดไม่เสมอ พี่นกก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันเสมอเหมือนกัน เพราะว่าเวลานั้นมันก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นเหลี่ยม อยู่ที่ก้าน แล้วก็เวลาปาดไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ากาวอ่ะมันลงไปอยู่ในพัฟ แล้วก็ ทำให้ดอกมันเห็นเนื้อกระดาษ นะคะ อาจจะทำให้เราต้องลงกาว2 ครั้งหรือเปล่า หรือว่าพอลงไปแล้วลง2 ครั้งแล้วมันก็ยังเห็นเป็นเนื้อกระดาษอยู่ มันไม่เกิดการเคลือบเงาที่แบบเคลือบแบบวิงวิงหรือเคลือบแบบนวลๆนะคะ ซึ่งพี่นกอันนี้ออกตัวเลยว่าไม่ถนัด แต่ถ้าใครทำสวยก็โอเคนะคะ มาแบ่งปันพี่นกบ้างนะ อะค่ะ อันนี้มาดูปัญหาที่พี่นกบอกว่ามันเกิดขึ้นของพี่นกก็คือ มันจะเกิดเป็นตะปุ่มตะป่ำตรงเนี้ยมีรอยหยดของกาวเห็นไหมคะ พี่นกก็จะรอให้มันพอหมาดๆแล้วก็ใช้กรรไกรตัด พอเรารอให้มันหมาดแล้วใช้กรรไกรตัด มันจะไม่เกิดรอยขาดเลยค่ะของกาว มันจะสมานกันไปเองนะ กาวมันจะสมานกันไปเองแล้วก้านเราก็จะเรียบเหมือนเดิม อันนี้คือรอบแรกนะคะ ที่พี่นกทา ถ้าใครที่ชอบแบบดูมะลิเป็นธรรมชาติ เห็นว่ามันเป็นงานกระดาษบ้าง นะคะ ก็ใช้กาวทาเพียงรอบเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบวิงวิงก็2 รอบค่ะ อันนี้นะคะของพี่นกเห็นไหมคะ อันนี้หลังจากที่ทาแล้วมันเกิดปัญหานะคะ ชิ้นหนึ่งคือตอนที่พันก้าน สุดก้านเนี่ยดึงกระดาษฟอราเทป ไม่ยืดนะคะ เวลาพันที่ก้านแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ติดก้านเห็นไหมคะ ทีนี้ปัญหาของกาวก็คือถ้ารอบแรกใครจะใช้รอบแรกแล้วกาวหยดอย่างนี้แล้วลืมตัดเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่ที่ก้าน แต่ถ้าเราตัดออกอย่างที่พี่นกบอกเมื่อตะกี้นะคะ ตอนหมาดเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องก้านเลยค่ะ ก้านเราก็จะสวย ถ้าเกิดว่าก้านเราไม่สวยใช่ไหมคะ มันเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างเนี้ย แต่ดอกมันใช้ได้แล้ว เราจะทำยังไง อันนี้ของพี่นกเดี๋ยวพี่นกจะตัดก้านนะคะ ถ้ามันเป็นดอกเล็กเนี่ยค่ะ อันนี้พี่นก ดึงก้านออกให้ดูก่อนนะคะ ใช้คีมดึงนะคะ ไม่ต้องใช้มือหมุน เพราะถ้าใช้มือหมุนเนี่ยเราจะเจ็บ เห็นไหมคะ อันนี้ดอกมันสวย แต่ก้านมันไม่สวยนะคะ พี่นกก็จะตัดก้านมันทิ้ง แล้วเอาดอกพวกนี้ไปร้อยมาลัยที่มันส่งดอกสั้นๆได้ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งก้านยาว ก้านส่วนเกินที่ไม่สวยอะค่ะ มันก็สามารถตัดทิ้งได้ใช่ไหมคะ สมมุติถ้าเราจะต้องการก้านถึงดอก3เซน ก้านถึงดอก 2.5 เซน มันจะไม่มีปัญหาตรงส่วนที่ก้านมันไม่สวย เห็นไหมคะ แล้วมันเหลือตรงนั้นนิดนึง เราก็เล็มให้ก้านมันสวยแค่นั้นเอง แค่นี้เราก็ส่งลูกค้าได้แล้วค่ะ ดอกเราก็สวยแล้ว นะคะ เงาก็เป็นทรงสวย ตรงคอก็สวยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่นกดึงก้านให้ดูอีกทีหนึ่ง วิธีการดึงก็คือพี่นกก็จับแนวนี้นะคะ ถ้าเราใช้มือเนี่ยดึงบ่อยๆ มันจะเจ็บใช่ไหมคะ เผลอๆเราจะโดนเสี้ยนตำมือ พี่นกก็จะใช้3นิ้วเนี่ย 2นิ้ว นิ้วชี้ นิ้วกลางเนี่ยประคอง นิ้วโป้งกดไว้ แล้วก็ใช้คีมดึง ก่อนดึงก็หมุนๆ แล้วก็ดึงนิดนึง นะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราก็ตัดปลายก้านทิ้ง ลูกค้าบางคนค่ะ ก็จะสั่งให้พี่นกตัดทะแยงแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็หมุนให้เป็นรูไว้ เพื่อที่จะเวลาลูกค้าเขาเอาไปเสียบงานบายสี เอาไปเสียบ งานต่างๆเข้าช่อ หรือไม่ก็เอาไปทำช่อเอื้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้พี่นกจะทำให้ดูว่าก้านพี่นกเนี่ย กาวของพี่นกเนี่ย ก้านมันค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ เห็นไหมคะ มันสามารถพับได้โดยที่มันไม่ขาดเลย กด ก็จะเกิดความนิ่มของก้านดอก สามารถร้อยได้ง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวพี่นกจะร้อยให้ดูนะคะ ว่าก้านพี่นกเนี่ยมันสามารถร้อยง่ายมาก นี่เป็นเข็มร้อยมาลัยนะคะ พี่นกก็จะเสียบให้ดู เห็นไหมคะ พอเสียบแล้วก็ดึง ดึงง่ายมากเลย นะคะ ถอดออกเห็นไหมคะ ก้านก็ไม่เกิดความเสียหาย สมมุติว่าถ้าเราส่งก้านแล้วเราไม่พอใจมันสั้นไปยาวไปเราจะร้อยใหม่ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ ของพี่นกเนี่ยร้อยได้ประมาณ 5-6 ครั้งเห็นไหมคะ ก้านก็จะยังไม่เสีย เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ว่ามันเป็นรู แต่ว่ามันไม่เกิดการฉีกขาด นะคะ พี่นกก็ร้อยซ้ำ ต้องขออภัยนะคะ พอดีภาพมันขึ้นไปอยู่สูงไม่ทันได้มองหน้าจอ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ดอกก็ยังก้านก็ยังไม่ฉีกขาดนะคะ สามารถร้อยซ้ำได้อีกเลย อันนี้ร้อยไป3ที ครั้งนี้ครั้งที่4แล้ว ครั้งที่5แล้ว ดอกพี่นกก้านพี่นกก็ยังไม่ขาดเห็นไหมคะ มันจะเกิดความแข็งแรงมากเลยของก้านดอกพี่นกนะคะ จากกาวที่พี่นกผสมให้ดูเมื่อตะกี้นี้ เห็นไหมคะ มีรูค่ะ มีรูของรอยจิ้มของเข็มนะคะ เห็นไหมเอ่ย แต่มันไม่ขาดนะคะ มันสามารถจิ้มตรงช่องว่างๆได้อีก หลังจากที่เราทากาวนะคะ ทีละสักประมาณ 15 ดอก 20 ดอกอะค่ะ เราก็ควรเอาพู่กันเราที่ใช้งานนะคะแช่น้ำไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กาวมันจับตัวแข็ง แล้วก็พู่กันเราจะได้เกิดความนิ่มอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาเราเอามาใช้ทาดอกต่อๆไปนะคะ มันจะได้ สวยงามนะคะ แล้วก็ใช้เสร็จก็แช่น้ำไว้อย่างนี้ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาผึ่งแดดไว้ค่ะ เพื่ออายุการใช้งานจะได้ใช้นานๆนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ พี่นกขอฝากเพจ แม่บ้านล้านอาชีพ แล้วก็ช่อง YouTube แม่บ้านล้านอาชีพไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ